กูอ่ะไม่ได้ขอเลยมึงอ่ะขอ
อ่าง
อ๋อ อึ่งอ่างกระปีกระป๋อ
กระป๋อเอ้ยอึ่งอ่างกะปีกะปอกะปีกะปอมันรอน้ำฝนเฮ้ย
เอามารอน้ำฝนอ่ะ
มัน เอาแค่ดูในซีรีส์ก็พอเนาะโอเค
โอเค
โหด้วย อึ่งอ่างน่ารักแสนสนเอ้ย
อ่ะ
อึ่งอ่างน่ารักแสนสนกะปีกะปอโดนรถเหยียบใต้แฮ่
ไงต่อ จะได้รักกันโอ้โห เออเพราะดีนะเพราะดีนะ
อยู่ในโรงเรียนเราทำบ่อยสุด
บ่อยสุดน่าจะเป็นเตะฟุตบอลครับผมชอบใช่เตะฟุตบอลที่โรงเรียนครับผม
ไปฟุตบอล เล่นกองไหนฮะ
กอง
กองเชียร์ครับ
กองเชียร์กองเชียร์ไม่ต้องเล่นฮะอันนั้นอยู่ตรงไหนก็เชียร์ได้ครับกองเชียร์
อ๋อ
กองกลางกองกลาง
กองกลางนี่เด็กกลางห้องเล่นกองกลางด้วย
ใช่ เอ้ย
เอออ่ะแน่นอนครับ โพส ข้อนี้นะฮะต้องบอกว่ากรรมการผิดเองนะฮะไปอ่านของคนที่สองนะฮะ ขอโทษนะฮะข้อนี้ถือว่าไม่ได้สดใสโพส
คือแบบไม่กล้ามองไม่กล้ามอง
แอบมากไปป่ะฮะ แอบจนเขาไม่รู้เลยนะฮะ
ดีแล้วที่เขาไม่รู้รักอยู่คนเดียว
ถ้าแอบรักเขาเมื่อกี้ได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้นะฮะอ้าวถ้าได้คะแนน
สะบัดก่อนสะบัดสะบัดก่อนแล้วก็เอาไปตาก
เก่งมาก โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนะตากผ้าเป็นนี่เก่งมากเลย เก่งจริงผมต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากเพราะว่าตากผ้าแบบไม่ดีมันไม่แห้งตากผ้าแบบเมื่อกี้คือแห้งแน่นอนสุดยอดครับสองคะแนนครับ แล้วมาต่อข้อต่อ อุ้ย เป๊ะเลย นะฮะอันนี้ฟังเพลงหรือโทรหาใครครับ
อ๋อฟังเพลงแบบมีสายครับ ใช่
ก้อยนิ้วก้อยเราคือสาย อืม น่ารักขนาดนี้ให้ครับได้เลยครับถูกต้องครับข้อนี้ฟังเพลงนะครับเรามาต่อข้อที่เจ็ดครับ หมวด general เหมือนเดิมหนึ่ง
สำหรับคุณครูนะครับที่อยากจะติดตามผลงานผมนะครับก็
อ่ะ
เร็วๆนี้ครับจะมีคอนเสิร์ตที่เป็นรวมทั้งหมด สิบหก คนด้วยเลยครับรวมถึงคู่สองเราสองคนด้วยครับชื่อ
ครับ
ครับ
แอล แอล Fan Fest สองพันยี่สิบสาม ครับจะจัดขึ้นประมาณเดือนหน้า
เดือนหน้าแล้วเหรอ
ครับ ใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
อ้าว
เร็วเหมือนกันนะ
<laughs> ว่องไวเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีมีอะไรอีก
มีอะไรอ่ะ
มีคอนเสิร์ตนี่แหละครับก็ฝากฝากทุกคนติดตามมีอะไรอีก
แฟนมีตแฟนมีต
อ๋อ fan meet fan meet ลืมไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs> มีแฟนมีตเออ
fan meet ที่ต่างประเทศครับจะมีที่ หลายๆประเทศเลยครับฝากทุกคนไปให้กำลังใจกันด้วยได้นะครับ
ใช่ครับ
อืมนะฮะเรียกได้ว่ามี คอนเสิร์ตด้วยมีกิจกรรมต่างๆให้ติดตามด้วยนะครับอ่ะน้องเจมีไนน์ครับ
ใช่ครับ
โอ้เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เช่นเดียวกันเลยครับใช่ใช่เหมือนกันเลย
นะฮะฝากผลงานเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
เอาฝากติดตามดูซีรีส์อีกรอบก็ได้นะฮะ
อาโอเคแ
เอ่อ
อ๋อลืม
ฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับจบไปนานแล้วแต่ว่าก็ไปย้อนดูกันได้นะครับตอนนี้เพิ่งจะมี
ไอ้ที่เพิ่งจบไป Our Sky สอง
อวสกายา Yeah ก็ Our Sky สองครับเพิ่งจบไปเมื่อวันไหนนะ วันพฤหัสที่แล้วใช่ก็กลับไปย้อนดูได้ครับ อยู่ใน YouTube จี เอ็ม เอ็ม ครับ แล้วก็
ครับ แล้วก็นี่เลยครับ ฝากนี่เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายมา
เมื่อวานเพิ่งถ่ายมา
อุ้ยยังไงฮะ
ใช่ เป็นเขาเรียกว่าซีรีส์ตอนพิเศษครับ
ครับ
โดยเฉพาะของโอโมเท่านั้นครับ เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายมาทั้งวันเลยบอกบอกเลยว่าแบบ
นี่ ใช่แล้ว
ถ้าได้ดูแล้วเนี่ย
มันยังไง
โอ้โหเธอ
อุ้ย
อ๋อ
แย้มแย้มให้ฟังหน่อย
เออ หวานเจี๊ยบมากเลยครับ
อ๋อ
โอ้
ใช่
หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ
ใช่อยากให้ทุกคนลอง
ถ้าไม่ดูถ้าไม่ได้ดูมันจะเป็นไง โอ้เธอไง
เจ็บชี
อ๋อ
เออ ต้องไปชมกันนะครับ เป็น short film ซึ่งไปถ่ายทำกันเมื่อวานเลย
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
อ่า ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวรอติดตามกิจกรรมอ่ากิจกรรมเดี๋ยวผมจะบอกกล่าวให้ฟังนะครับผม
ครับ
ส่วนวันนี้นะครับเรียกได้ว่าน้องๆสองคนถือว่ามาสร้างรอยยิ้ม